สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ตอนนี้กำลังสิเริ่มแห่ลงแต่บ้านแต่เฮือนเจ๊เจี๊ยบลงไปหาวัด ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว กำลังเกียมสิแห่ลง เจ๊สีนางบ่ได้สนใจ ยังเต้นอย่างเดียว อากาศก็สิแดดแดดมื้อนี้ เอ้า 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 อันนี้เจ๊พอลล่า ยังถ่าขบวนอันกองยาวเจ๊เจี๊ยบอันกำลังแห่มาสิฮอดอันวัดโฮงเฮียนอันบ้านนาพวก เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต สาวหลอยอันมาถ่าอยู่ฝั่งพี้ เพราะว่าเฮือนเจ๊เจี๊ยบกับอันวัดนะคนละฟากห้วยกัน ขบวนอันผ้าป่าอันของบ้านเพิ่นก็มาถ่า คนก็สิหลายหลาย บ่าวมีก็มา อาบาลานางอันมาถ่าอยู่ฝั่งทางนี้นางว่า
สวัสดีจ้ะค่ะ มาถ่าลาดพี่น้องเอ้ย ถ่าลาดผ้าป่า
ยายลี
กัน ที่จริงก็อยู่หน้างาน แต่มาก่อน เพื่อสิย่างมาฮอด นางต้องมาก่อน เพราะหยัง มดลูกนางน่ะมันสิไหลฮอดอันส้นตีนแล้ว
<laughs> นางย่านมดลูกไหล ทั้งย่างทั้งอุ้มไว้มดลูกนางนะ <laughs> เจ๊แหล่ เจ้าสิไปขายปลาหมึกทางใด
โอ้ย ฉันก็ว่ายังย่านบ่ได้กิน
มันแดดพี่น้อง แดดแฮง ขบวนอันเซิ้งกองยาวก็มาสิฮอดแล้ว คนมาถ่าแห่ก็สิหลายหลาย เงินนางสิอันโปรย
โอ้ นางงาม
เต็มอยู่เป็นปึกเป็นปึกอยู่
เพิ่นฮ้อนแดด
ขบวนก็มาฮอดโฮงเฮียนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แม่งานก็สิใส่สีแดง เด็กๆก็มา มื้อนี้บ่ได้เข้าโฮงเฮียนตอนแลง ก็สิมีผู้จับป้ายผ้าป่าออนไลน์ ทีมงานยูทูบเบอร์ แล้วก็สิมีขบวนฟ้อน แล้วก็ต้น
ไปย้อนอยู่วัดดีกว่า
นางบอกว่าไปโปรยเงินอยู่วัด ม่วนบ่เจ๊ <laughs> ย้อมเขียวมื้อเดียวนึง <laughs> สิมาคอนไซม่วนบ่
เอาไว้
เจ๊สีเริ่มสิบ่ไหวแล้ว มันแดดหลาย พอช่วงบ่าย
ใส่ชุดนี้มาก็มีประโยชน์อยู่นะคะ พอได้กางแดดอยู่ แป๊บแป๊บ
ตอนนี้ฮู้อันคนหุ้มอำมาลาเต็มเลย รอถ่านางสิโปรยเงิน ป๊าด คน ว้าย แบบ ป๊าด โพดว่าคนสิหุ้มนะ สิเป็นลมก่อน คนหลายโพดโพ จัดงานก็สิยิ่งใหญ่เติบ บ้านอันเฮ็ดผ้าป่าอยู่บ้านเจ๊เจี๊ยบ อยู่เมือง บ้านอันนาพวก เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต
เงินหลักล้าน พี่น้อง หลายล้านอยู่ เงินโปรย ใบ 1,000 กีบ 2,000 กีบ
อำมาลานางเตรียมเงินมาโปรยหลายล้าน สิมีใบ 1,000 กีบ 2,000 กีบ ใบ 1,000 กีบก็ 4 บาท 2,000 กีบก็ 7 บาท <laughs> โอ้ ด็กน้อยหุ่มอยากได้เงินปล่อยว่าซั่นพี่น้อง โพดโพคนหลาย
ให้ขบวนมันงามก่อน ไปถ่ายอยู่วัดเด็กน้อยนั่น
โพดว่าแดด แดด เฮ้ยเสี่ยว <laughs> ม่วนบ่
ม่วนบ่เฮ้ยเสี่ยว
<laughs> เว้าหยอกเจ๊เจี๊ยบ ขบวนฟ้อนกะสิฟ้อนตั้งแต่วัด แต่วัดเข้าไป แต่โฮงเฮียนเข้าไปหาวัด ขบวนอันเซิ้งกลองยาวกะสิเอามาตั้งแต่อันบ้านเจ๊พลล่า บ้านโนนคูน อำมาลานางกะสิโยกแฮงบ่ได้ นางย่านมดลูกไหล
ขบวนกะไคอยู่ แต่เขาค่อยไปพี่น้อง เคลื่อนไหว
ในงานกะสิมีอันไลฟ์สดไปนำ อันนี้กะสิเป็นขบวนอันต้นผ้าป่าของบ้านเพิ่น ในบ้าน ในการแห่ก็สิมีการไลฟ์สดตลอดงานเลย แห่เข้าวัดแล้วจ้ะพี่น้อง แห่เข้ามาก็สิมีหลวงพ่อรดน้ำมนต์ หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ เอาฟ้อนนะแม่ปาลี คนหลายโพดโพ แม่น้องทิพย์ฟ้อนอยู่แย่งๆ อยู่ แม่น้องทิพย์เอ้ย ม่วนบ่
โอ้ย ปวดย่ຽວกับข้าเจ้ายังสนเจ้าคือบ่เหี่ยว
คนหลายหลาย ตอนนี้กำลังเริ่มแห่เข้าวัด
ບໍ່ ເຂົ້າວັດແລ້ວເຂົາຟ້ອນໄດ້ບັດນີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຟ້ອນ.
ແຫ່ແລ້ວຊຸມຂ້ອຍຈັ່ງຢາກຢາຍ ຢ້ານມັນອັ່ງຢູ່ໃນນີ້ ແຫ່ແລ້ວຊຸມຂ້ອຍຈັ່ງຊິຢາຍ. ມ່ວນບໍ່ເຈ້? ຖືກນ້ຳມົນແລ້ວອອກຮ້ອນບໍ່? ຄົນພາຍໃນວັດກໍຊິຫຼາຍຫຼາຍ. ເປັນຕົ້ນເງິນ. ຂະບວນຟ້ອນແມ່ນເຈ້ຈຽບເພິ່ນຈັດມາແຕ່ບ້ານເພິ່ນເອງ.
กาสิย่างอ้อมซิมสามหอบ หลวงพ่อเพิ่นย่างก่อน หาก็ได้ หอบหนึ่งยังอีกสอง เศร้าฟ้อนแหละมีแต่ย่างอ้อมเอาสามหอบ หาก็ได้หอบหนึ่ง ย่างอ้อมซิมกับหัวแจกสามหอบ พู้น เขาเจ้าไล่คูบกันว่าซั่น <laughs> เอามาลาป่วยเงิน
อ่ะควักควักควัก
อามาลากับเจเพิ่นว่าบ่ไหวมากินน้ำก่อนเพิ่นว่า
ผู้ใดเป็นผู้ชายมาควักตัวมันเย็นขึ้นแน่
มันโทมแล้วมันเย็นแต่ทั้งลุ่มมันทั้งเทิงมัน
น้ำหวานน้ำดื่มน้ำเย็น
โรงทานของเฮาก็สิมีอัน
อันมียังพันแจกแต่ตอนนี้แจก
ก็สิมีน้ำหวานน้ำดื่ม
อย่ามาเบ้
แล้วก็สปอนเซอร์อยู่ทั้งลุ่ม
ตักไอ
สบายดีพี่น้องวันนี้เจแหลกเป็นตากล้องให้น้องลอย
โอ้ยเขายุ่มเองแล้วบัดนี้
สาวลอยเนาะ
เจ๊
ป้าบ่เห็นสาวลอยคนมันหลายพี่น้อง
หนีไม่สู เลียนคิวเลียนคิวต่อแถวต่อแถว บไหวเด้อ เอาพุละขวดพุละขวด
โอ๊ยไปเอาไอติม
โอ้ยพี่น้องจ๋าไอศครีมกับตักถังละสองคนก็บ่ไหวแล้ว
จักมีสิมีไผแน่ได้ไผบ่ได้บู๊ยวุ่นวายกันบัด
เริ่มพัดมีของเขาแจกกำลังเนาะ
โดยฮัดแจกน้ำล้างวันนี้ฮัดแจกความกันบ่ไหวแจกที่ลาน
ผัดมีแจกน้ำมัน
ผู้ตักกะแลมก็สิบ่ไหวแหละ
แจกไอติมก่อนแล้วก็น้ำ ตอนนี้
เอาผัดหมี่นะคะผัดหมี่แกะไปแกะผัดหมี่ออกมาใส่
บอแจกกำลังเนี่ยมันวุ่นวาย
ทั้งมีทั้งอันน้ำหวานแล้วก็ สิมีไอศครีม ตักน้ำก็สิบ่ทานคนหลายโพดโพ โพดโพว่าคนหลาย จะลอยก็สิทั้งถ่ายน้ำทั้งแจกน้ำ
บ่นี่คนอยากได้อันนี้น้อยๆ เหยียบแต่สินเจนี่
อากาศก็ร้อน คนก็หลาย แจกนำก็สิบ่ทัน เพราะว่าเบิดงานก็มีแต่ซุมเฮาเด้เนาะ เฮ็ดโฮงทานนะเจ๊
เอาไว้ให้ผู้ใหญ่นำ คนจะหาเด็กน้อยนะ แจก
มีผัดหมี่นำ
แม่น อันนั้นกูแจกก็อยากกินอีก โอ้ยตาย
ไอศครีมกะตักนำกะสิบ่ทัน แม่น้องเมยเหื่อย่อยเหื่อยัง <laughs> คนหลายโพดโพ
ดูในความเรียบร้อย ถ้าบ่เรียบร้อยสิบ่มาอีกจักเทื่อ
คนหลายโพดโพ ยายนำกะสิบ่ทัน พี่น้องจ้า มาฮอดนี้สาวลอยกะสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้า ขอบใจทุกคนที่ติดตามและคอมเมนต์ ไปแล้ว สบายดี สาวลอยกะสิไปแจกของต่อ
มาน้ำเย็น